สวัสดีฮะ สวัสดี
อ่า
สวัสดีสองคนฮะ
ครับ
ถ้างงว่าเรามานั่งกันอยู่ทำไมตรงนี้กลับไปดูนิวนอนดู reaction เฟื่องนคร City of Star The Series อี พี สิบเอ็ด นะฮะ
ใช่แล้วติงติง
เพราะนี่คือ ติ่งติงติง
อืมถูกไหม
ทำดีฮะ คุณเฟื่อง
เออ
เออ คุณน้องกรมนะฮะ อยู่กับกรมท่าเฟื่องนครนะจากซีรีส์
อ่ะเฟื่องนครครับ City of Star The Series ครับผม
อ๋อ มันดีเนาะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
มันสนุกเนาะ
มันเรสเนาะ
เว้นแต่ อี พี ที่เรามาดูเนี่ยเศร้าไปหน่อย
ก็ใช่ครับก็ใช่มีหลายอารมณ์เลย
ถ้าเราได้ ถ้าเราได้เจอกัน อี พี แรกๆเนี่ยอาจจะกินการกันมากกว่านี้
คงจะโบ๊ะบะกว่านี้เยอะ
ทีนี้เน้นอารมณ์จริง
เนาะใครยังไม่
อืม
Subscribe YouTube ช่องเราก็ฝาก Subscribe ด้วยนะจ๊ะและแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะฮะ
อืม
ดูกันไปเมื่อกี้
ขอความรู้สึกนักแสดง
ต้องถาม
นี่
ก่อน
อ้าว
พี่เจ้าเขาอยากถามเราก่อน
ต้องถามพี่ๆสิ
ทุกคนทุกคนทุกคนเกี่ยงกันหมดเลย
คือว่าเพราะเพราะว่าพวกเราอย่างน้อยก็คือได้เล่นในฉากไงไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นเนาะ
อ่า
อ๋อ
เออแต่ว่าเนี่ยพี่ๆได้ดูแบบครั้งแรกเลยเนี่ยเป็นยังไงครับ
งั้นให้พี่นิวก่อน
หมายถึง อี พี นี้
ใช่แล้ว
ใช่
พี่จะพูดถึงแต่ตั้ง อี พี แรก
อ่าได้
เลย
ก็
ว้าย
คือซีรีส์นี้เนี่ย
จะอยู่ฟัง
ว้าย ลืมไปแล้ว
คิวนิวนอนดูเนี่ยแน่นมาก
ทีมงานมีเสือไหมฮะเดี๋ยวปูเลย
น้องจะนอนฟัง
ฉันชอบฉันชอบเพลงคนนี้
เอา
เนอะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในคิวที่จะมา
เอาเป็นไงเป็นไง
reaction สำหรับเฟื่องนคร
ครับ
เรื่องนี้แต่น้องพลอยเขาถูกอกถูกใจ
อืม
ตั้งแต่เรา
อ่ะจริงปะเนี่ย
reaction pilot ใช่เขาเลยให้แทรกคิวเข้ามา
อืม โอ้ขอบคุณนะฮะ
แล้ว พอมาได้ดู อี พี หนึ่งไล่มาก็สนุกสนาน
อ่า
เนอะแล้วก็
สนุกเลยคนตัด
ก็คือโดนตกแหละ
โดนตก
อ่าทำไมทำไม
จะบอกว่าบรรยากาศในห้องตัดคือตัดไปห้านาทีกรี๊ดคนตัดกรี๊ดเสร็จหัวเราะตบมือกรี๊ดตัดใหม่ฉันก็งงว่าคนตัดเป็นอะไรอ๋อกรี๊ดฉากในซี
เออ น้องก็ถามว่า
อ๋อ
รีส์ไปด้วยกับเรา
ซีรีส์นี้ดียังไงน้องก็ถามอวยสามสี่เริ่ม
ทำไมถึงอวย
เป็นอวยค่ะ
เออ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะประทับใจชื่อตัวละครเคยทำตั้งแต่ตัว
อืม
pilot ที่เป็น Star Hunter Line Up ใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครมันเท่นะ
ครับ
ไม่มีใครเคยคิดว่าเฟื่องนครกรมท่าในเรื่องมันเออมันเท่ดีอันนี้คือสะดุดหูครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเออเราต้องเอามา
เออชื่อสะดุดหูนะ
reaction กันถ้ามีซีรีส์เต็มเราเห็นแล้ว
อืม
อี พี หนึ่งฉายสองฉายสามฉาย
อืม
แล้วก็พยายามหลบ spoil เพราะว่าเราไม่รู้เราจะได้ react หรือไม่ react เราจะพยายามไม่ได้ดูก่อนอะไรเงี้ยแต่เราเห็นแฟนคลับคุยเห็นภาพเห็นคลิปแล้วรู้สึกเอ๊ะพี่นิวเรื่องนี้เรายังไงดีนะยังไงดีนะจนสุดท้ายก็อย่างที่บอกว่าบังคับ
เนาะ
ประมาณ อี พี ไหนนะที่เราเริ่มทำ
สามสี่เราเริ่มแล้ว
หนึ่งเลยคือเราอะตั้งใจว่าอยากจะทำอยู่แล้วด้วยสองคือแฟนคลับพูดถึงเยอะพอเราเห็นคลิปสั้นๆแล้วรู้สึกว่า เออมันโอเคนะ มันน่าจะต้องเป็นคิวเราได้ดูแล้วแหละก็เลยทำเลยดีกว่า
และเปิดมา อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไล่มาก็เป็นซีรีส์ที่สนุกไม่ได้ปล่อยให้เราค้างเติ่งกับอะไรเลย
ใช่แล้วค่อนข้างสบายๆเลยครับหนึ่งสองสามที่ดูง่าย
คิดอะไรพูดแบบนั้น
อ้าว
ตะลุยไปเลยทำให้เราสนุกไปด้วยก็ความเป็นเฟื่องนครแล้วก็ความเขินอายของกรมท่านี่ก็กว่าจะเรียกชื่อถูกเนี่ยดูเป็นสักพักหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ เข้าใจได้เข้าใจชื่อค่อนข้างเหมือนละครพีเรียดนิดนึง
อ๋อเลิศแต่ว่าเป็นข้อดีของการดูเฟื่องนครนะที่เราบอกว่าใครที่ซีรีส์แล้วอยากได้ ความแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องมาคอยลุ้น
อืม
ไม่ต้องมาคอยเชียร์ความสัมพันธ์อะเรื่องเนี้ยดีสามารถปล่อยจอยได้เลย
จริง จริง ถูกใจสาววาย
แล้วมันจะไม่มีอะไรให้คุณเศร้าเลย คุณดูพี่เฟื่องดีขนาด
มี
อ่านี่ไง
นี้
ประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็ไป
นี่ไง
<laughs> แล้วเฟื่องก็จะไปเคลียร์ แต่อันนี้ก็มันปัญหาของการทำงานเขามัน
เตือน เออเตือนคุณนะ คุณอย่าไปให้ซีรีส์มันกระทบคุณเยอะ
อืม
ไปเถอะเดี๋ยวห้านาทีมันก็หายมันก็หายแล้ว
นี่ ค้างอยู่
คือพยายามพยายามจะจบดราม่าใดๆในตอน
เออ
ใช
ฮะ
อ่าจนกระทั่งมาช่วงหลังๆนี้แหละอืมก็จะมีข้าม
่
อี พี นิดนึง
เออ
แต่ว่าก็เป็นประเด็นที่เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่มัน
ใช
ฮะ
เป็นไฮไลท์เนาะอืม่
ดีเป็นซีรีส์ที่ดีเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็ชื่นชม
พูด ให้นักแสดงพูดหน่อยสิ มีความ feel good ไม่ได้มีความดราม่าหรือเข้มข้นของเนื้อเรื่องมากเท่าไหร่แล้วการทำงานล่ะ ใน part ของการทำงานของนักแสดงทีมงานต่างๆ
อืม
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศในกองของเรา
ก็ถ้าเราจะส่งพลังบวกหรือว่า feel good ออกไปเนาะจุดเริ่มต้นที่แบบเยอะมากๆทันทีที่
อืม
cut เดินมาหน้ามอนิเตอร์อย่างเงี้ยก็จะเห็นเลยว่าซีนเนี้ยเราเล่นไปอารมณ์ของทั้งหมดมันประมาณไหน ซึ่งก็จะแบบมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มมีอะไรเพราะบางซีนเราก็ improvise กันให้มันเกิด magic moment แล้วมันก็ work อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ใช้จริงๆหลายๆอย่างจุดเริ่มต้นของพวกเรามันในกองมันสนุกมากเนาะแล้วก็น้องๆรุ่นใหม่ไฟแรงสุดๆแล้วก็สามารถ blend ไอเดียกันได้ทั้งหมดเลย
น้องๆพี่ๆในกองค่อนข้างที่จะน่ารักด้วยรวมถึงทีมนักแสดงไม่ว่าจะเป็นพี่แต่งพี่ฟุกอะไรเนี่ยก็เป็นคนที่สนุกอยู่แล้วหรือพี่คิมเลยก็เป็นคนที่สนุกมากๆก็เลยทำออกมา
อืม อ่ะ
feel good
ครับ
ดีเข้าสคริปต์นะเตรียมมา
<laughs> ไหนฮะมีมีสคริปต์ด้วยฮะ
เตรียมมา เอามาจากแฟนคลับเธอ
อ่ะมาเลยครับมา
feedback เป็นยังไงบ้างครับพอซีรีส์ on ไปแฟนๆเรียกชื่อจริงหรือว่าชื่อตัวละครอะไรยังไงอ่ะ
มีทั้งสองแบบของจอนะอยู่ที่ว่า
เออ
gen แล้วก็ช่วงวัยแล้วก็ช่องทางที่เขาติดตามถ้าเป็นแบบคนโตหน่อยดูช่องช่องวันก็จะพี่เฟื่องเลยเหมือนเหมือนเรียกคนในละครพี่เฟื่องพี่เฟื่องก็มีแต่ถ้าเป็นน้องๆที่ตามแบบชีวิตส่วนตัวไปด้วยเลยก็จะเรียกพี่จ๊อบหรือว่าเรียกว่า
อ๋อ
dad daddy
เออ
อ่าได้ดิ
เออ สงสัยนิดนึงทำไมไม่ชื่อกิจไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่
คริสเหรอ ชื่อ
คริสครับคริสเวลาไปต่างประเทศอ่ะเราเข้าใจชาวต่างชาติ
อ่า
ว่าการจะมาสะกดชื่อคนไทยอ่ะมันค่อนข้างไม่ง่ายแล้วกัน
อ่า
เออแล้วนามสกุลเราเป็นเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเป็นเฮนริกอยู่แล้ว
ฮะ
เราก็เลยให้ชื่อหน้าเป็นคริสแล้วกันให้มันพ้องเสียงกับกริด
อ่า
อ่าคือไม่ต้องสะกดตรงตัว
แล้วทำไมไม่ชื่อคิดไปเลยอ่ะทำไมถึงชื่อจ็อบอีกทีหนึ่ง
<laughs> ก็เลยเป็นชื่อ jobkrisz ไงครับ
อ๋อ
อ่าจ็อบคริสจ็อบคริส
เออนางมีเสน่ห์ดี ก็เห็น title เนาะชื่อชื่อกริด
ใช่ใช่ใช่เป็นพ้องเสียงฮะ
น้องพอดล่ะ
แล้ว ของผมคนก็ส่วนใหญ่จะเรียกเป็นชื่อผมนี่แหละไม่ค่อยเจอเรียกน้องผมเท่าไหร่
แฟน
อาจจะยากไป
มีเรียกลูกไหมเรียกลูก
มามีเออวงการนี้ต้องมีมามีนะ
กรมกรมท่า
เออมีหรือยังลูก
เออมีไหม
ก็มีมีบ้างมีบ้างครับ
ๆเออ
ตอนนี้เรามีแฟนๆ เยอะมากขึ้นแค่ไหนคะ แล้วแบบต่างประเทศหรือในไทยมากกว่ากัน
เยอะขึ้นทั้งสองฝั่งครับแต่ว่าของจ๊อบก็จะมี inter fan ค่อนข้างเยอะนิดนึงเวลาในไลฟ์หรือในชีวิตส่วนตัวเราก็จะใช้ภาษาต่างประเทศ
อืม
ด้วยรวมถึงภาษาจีนด้วย
อืม
ก็พยายามจะสื่อสารกับเขาให้ได้มากที่สุดเนาะก็ไปลงคอร์สเรียนอะไรอย่างนี้เลยจริงจัง
โอ้
อยากจะเปิดเข้าไปหาเขา
อืม
และการที่เราทำให้ตัวเราเป็นที่รู้จักในประเทศต่างๆอ่ะมันก็เป็นผลดีด้วยที่ทำให้เขาอยากจะมาเรียนรู้วัฒนธรรมเรา หลายคนเรียนภาษาไทยเพื่อจะมาคุยกับเราอืมมันคือการแลกเปลี่ยนกันเรารู้สึกว่า
อืม อื ม เป็นทูตไปเลยสิ
เรายอมขยันหน่อยเรายอมเหนื่อยหน่อยเพื่อได้คุยกับแฟนๆและให้ทุกคนได้มารู้จักเรารู้จักประเทศเราก็ดีครับ
เออ ฮะ
ใช่
ของผมส่วนใหญ่เป็นคนไทยนี่แหละครับแล้วก็น่ารักน่ารักทุกคนเอาใจทุกคน <laughs> ครับ
เนาะ
อืม
มีมากขึ้นเรื่อยๆคนรักเราเฟื่องนครกรมท่า
ใช่
ใช่ฮะ
เป็นสองตัวละครนี้ยากท้าทายแค่ไหนเนี่ย
ของเฟื่องเนี่ยคือว่าด้วยความที่ character เนาะคล้ายกับตัวจ็อบเอง
อืม
ค่อนข้างมากเลย
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ยากของเฟื่องคือเราจะเห็นในซีนอะอารมณ์มันจะ turn เยอะด้วยความที่เขาเป็นนักแสดงหน้าที่ในบทบาทในชีวิตเขามันเยอะ
เออ อืม
เอออยู่ต่อหน้ากล้องก็นักแสดงหันกลับมาที่กรมก็เป็นคนรักไปเจอเฮียก็เป็นที่ปรึกษาในชีวิต
อืม
เออเนอะต้องสวิตช์
ใช่ไหม อยู่กับแม่อ้อยก็ต้องเป็นเด็กดีเด็กในสังกัดที่ดีอีกมันหลายอย่างดังนั้นความยากของเฟื่องคือเราทำไงให้คนดูเห็นว่าในแต่ละซีนมันมีความต่างของอารมณ์
เออภาระเขาเยอะนะ
อืมแล้วการเล่นมันค่อนข้างละเอียดอะสมมติว่าร้องไห้ก็แค่โฮมันไม่ใช่มันคือ น้ำตาที่ออกมาคืออะไร
อ่า
คิดถึงหรือเสียใจหรือดีใจไม่เหมือนกันเลย
อืม
attitude ของน้องกรมตั้งแต่นิยายค่อนข้างคล้ายกับผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะทำความเข้าใจง่ายแต่ด้วยความยากมันจะเป็นเรื่องของประสบการณ์มากกว่าเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของทั้งสองคน
เหรอ
มันจะเป็นแบบเรื่องของ blocking เรื่องของอะไรที่มันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ใหม่สำหรับผมครับ
ก็ไหลลื่นนะทำออกมาได้ดี ดีไหม
ก็ต้อง
ขอบคุณทีมตัดต่อแหละ
ใช่ต้องขอบคุณครับอ๋อใช่
เพราะว่าเขาก็ช่วย save
น่ารักนะในซีรีส์
แสดงว่าเราก็เป็นคนแบบคิดบวกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อี พี นี้เป็น อี พี สิบเอ็ด แล้วใช่ไหมคะ แล้วจะเหลือ
ฮะ
ใช่
อีกหนึ่ง อี พี ก็จะจบแล้ว เป็นไงบ้าง
ใช่
อี พี สุดท้ายนี่มันมีอะไรให้เราดูกันบ้าง
จะได้ยิ้มไหม
อือหือ
เออมี
จะได้มีความสุข
ยังไงนะพิเศษแค่ไหน
ก็
ในนั้น นั้น
Happy Tears ครับ Happy Tears
อ่า
อ้าว
เป็นน้ำตาความดีใจครับ
เรื่องไหลเหรอ อื
เออ
ม
คือต้องเล่าอย่างนี้เฟื่องอ่ะมันเป็นเรื่องต่อให้รักกันเร็วหรือว่ามีความรู้สึกดีให้กันเร็วแต่วิธีการเล่ามันค่อยๆ build up ขึ้นมา
ใช
ฮะ
นั้นเชื่อว่าทุกคนอ่ะจะผูกพันกับตัวละคร
่
เออจริง
แล้วก็คงจะรู้สึกไปในทางเดียวกันแหละว่าเออในที่สุดเนาะ
อืม
เออ
มันจะเป็นยังไง
เออเมื่อกี้ flashback ก็คิดถึงแล้วเราดูกันมา
อ่ามันจะเห็น
จริง
day one ของพวกเราเนาะ
อืมฮะอืม
ก็เชื่อเลยครับว่าน่าจะถูกใจกันใครหลายๆคนเลยแล้วก็รวมถึงว่าน่าจะมีซึ้งแล้วกันซึ้ง
อ
อ่า
เออื ซื้ออีกแล้ว
ม
ๆแต่ยังไม่จบนะจริงแล้วมี
ยังไงดี
อี พีพิเศษอีกนะ
ยังไงดี
เอ
ครับ
เอาเหรอ
ใช
อ
อ้าวใช่สิมี อีพี
่
ตอนจบที่ยังไม่จบนะทุกคนเออ
พิเศษ ใช่ใช่ก็ดูสิบสองแล้วก็จะมีบวกหนึ่งให้อีก
เป็นสิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปเนาะ
เออใครยังไม่สมัคร วี ไอ พี ไอ ซี อี อย่าลืม
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
รอ อี พี นี้แน่ๆ
ครับผม
แล้วฝั่งเราล่ะกรมท่า อี พี สุดท้ายของเรา
ก็ อี พี สุดท้ายก็คิดว่าน่าจะสรุปเรื่องทั้งหมดให้แล้วก็
อ่า
อืม
มารอดูว่าความรักของน้องกรมกับพี่เฟื่องเนี่ยจะเป็นยังไงมันจะเป็นรักทางไกลหรือเปล่าจะลาออกหรือเปล่าหรือว่า
ลาออกไหม อี พีสุดท้าย เออยังไง
เออ
จะยังไงหรือพี่เฟื่องจะย้ายไปอเมริกาหรือจะเลิกกันนะ
เอ้ย
เอ
อ้าว
ก็ต้องรอดู
อ
ไม่เลิกไม่ให้เลิกได้ไหม
รอดู
เอ้า อย่าเสียงดังกับน้องอย่าเสียงดังกับน้อง
รักกันมาตั้งนานพี่กุ้งสา
เป็นผู้กำกับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้จริงๆเรารักกันไม่ถึงสามเดือนเลยนะ
อ้า
อ่
ถือว่าเร็วถือว่า
ว
ไม่ไม่
า
อันนี้คือพูดเพื่อ
เร็ว
คือเพื่อเตือนสติเราว่า
อ่า
เอ๊ะ มันแป๊บเดียว
ใช่ใช่
เออ
เองนะ
วันเกิดหน้าไหนก็ได้ออกหน้าไหนก็ได้นะครับ
เอาเลิกเหรอ หรือมีคนอ้าวเลิกเหรอตอนจบ
เอา ไม่แต่พี่เขาบอกว่ามันดี เอามันจบนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เลิกกันนะเว้ย
แต่ก็ร้องไห้นะมีน้ำตาเนาะ
แต่มันร้องไห้
มันออกหน้าไหนก็ได้อย่างนี้ดีกว่า
พี่เคยดู Twenty Five Twenty One หรือเปล่า
อืม
เอาคุณผู้ชม
เออ เอาแล้ว
เรารักกันมาตลอดมันอาจ
มันยังไง
เออยังไงดีเออ
จะเลิกกันตอนท้ายก็ได้
คอมเมนต์กันมาจบยังไงนะฮะ
อ่ะเดากันมาดีกว่า
เรื่องก็ feel good
เออ
เออ
จบ feel good ไม่ได้แปลว่าจะได้รักกันตอนจบหรือเปล่า
เออ
เอา
อ่า
ผมว่าก็สนุกดีนะเป็นตลกดี
จบ
เป็นการเถียงกันแล้วตอนนี้
อ่ะให้แฟนๆเดากันมาในคอมเมนต์ดีกว่า
อ่า
ว่าจะเป็นยังไง
ฉันเห็นรอยยิ้มพี่เฟื่องแล้วไม่ไม่เลิก
เอาไม่แน่ไม่แน่
เขาไม่แกล้งเราหรอกเขาไม่แกล้งเราหรอกมั้ง
ไม่ไม่แน่หรอก
หรือจริงๆทั้งหรือจริงๆจากตัวอย่างเราทั้งหมดอาจจะเป็นแค่ฝันไป
อ้าว
อ้าว
ตั้งแต่ สิบเอ็ด อี พี ที่ผ่านมาคือฝัน
ฝันหมด
อืม
ทั้งหมดคือนอนโคม่าอยู่บนเตียง
อยู่ในเซนไดยา
ได้
เศร้าว่ะไม่ใช่ดี
เออ
เอายังไงเออ
ประมาณนี้แล้วกันรอลุ้นกับตอนจบของเฟื่อง
ใช่ต้องลุ้นครับต้องลุ้น
ไม่เท่านั้น
นคร
นะครับ
นอกจากจะไม่หลุดอะไรมาแล้วก็คือปั่นพวกเราด้วย
ลุ้นไปด้วยกัน
อ่ะ
เออ
ดีกว่านะฮะ
อ่ะจบกับตัวละคร
อืม
เรามาในติ่งติงติงก็จะขอทำหน้าที่ติ่งหน่อยเป็นแฟนคลับหน่อยตอกแทรกเรื่องส่วนตัวยินดีให้พี่ได้ล้วงลับตับแตกไหมฮะน้องพอส
รู้แล้วตอบแตก
เอ๊ะ
ยินดีนะคำ
น้องพอบอกไม่
คำถามไม่ยากเอาน้องพอสก่อนเลยแล้วกันเห็นไลฟ์บ่อยๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างคิดถึงแฟนๆเหรอบ่อยมากเลยดึกดื่น
อ่าเชิญครับเชิญ
ใช่ก็คิดถึงแฟนๆแล้วก็เราก็อยากโปรโมทซีรีส์ที่คนตั้งใจทำให้คนดูมากที่สุดก็พยายาม
อือหือ
active social ทุกอย่างครับผม
ไลฟ์วันละกี่ชั่วโมงที่แม่ไปเฝ้าดูอะ
เรื่อยๆนานๆเปิดมายังอยู่เลย
เรื่อยๆเออน่าดูไหมไลฟ์เขา
มาราธอนมาก
เออเราหลับแล้วตื่นมาก็ยังอยู
ตื่น ยังอ่ยู่
เพราะว่าจริงๆทีมงานทุกคนตั้งใจทำเรื่องเฟื่องนครเราในฐานะที่เป็นแบบนักแสดงนำอะไรเบื้องหน้าเราก็อยากทำให้คนเห็นซีรีส์เรื่องนี้ให้มากที่สุด
อ๋อ
อ๋อ
เออ ไปทางพี่จอบบ้าง
อี พี ไหนนะที่มันร้องเพลงบน
ครับ
คุชชั่นสีเขียว
อีเวนต์นะ
มูมีมูมี
เออ
คุชชั่นเอง
เออเราเห็นทักษะการร้องเพลงในซีรีส์แล้วอยากจะ
เออ
แหม
รบกวนร้องสดๆ
แซวกันยับอยู่
ให้เราดูสักหนึ่งท่อนได้
คือตั้งแต่อี พี
เออ
หรือไม่
นั้นอ่ะคือไม่มีคนขอให้ร้องเพลงให้เพราะเลยนะ
ยังไงดี จะให้เป็นแบบนั้นตลอดเหรอ
จนกระทั่งมาร้องเพราะในซีรีส์อ่ะทุกคนก็เลยขอเพลงเออ
เออ
เออ
คนเขาร้องพอนะจริงๆอ่ะ
แซวกันยับ
อืมยาก
เออ
นะฮะ
ไหมมาเล่นร้องให้ไม่พอน่ะ
ยากครับฝึกฝึกนานฮะฝึกเป็นเดือนฮะมันต้องไม่ดูปลอมด้วยนะ
อืม
ใช่
ในมันต้องดูว่าเออเนี่ยร้องเพี้ยนจริงอะไรเงี้ย
บอกเคล็ดลับได้ไหมในการร้องให้ดูเพี้ยนจริง
อื
เออ
ม
อุมอัมอุมอัม
ก็มีเหมือนต้นแบบในการให้เราดูแหละ
ๆอ่
อ่
แต่เราก็ไปเก็บเก็บมาเออเราก็ไป
า
า
แบบเก็บเก็บมาว่าเขาประมาณไหนออกเสียงประมาณไหนอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ของจริงที่ร้องก็ยังร้องได้อยู่หมายถึงว่าไม่ได้เสียวงเดิม
อ่า
อ่า
<laughs> ไม่ไปจำวงใหม่เสียวงเดิมใช่ใช่ก็แยก
เออก็ยังเหมือนเดิม
เป็นแบบสองสวิช
เออ
ใช่ใช่ใช่
อยากฟังเหรอ
อยากฟังเหรอครับ
โยนมา
สักนิดได้ไหมฮะสามารถไหมคะ
มันจะ ringside เลยนะฮะ Exclusive
ได้ไหมฮะ
สามสิบเพลง
สามสิบเพลงโอ้โหแต่งใหม่ให้ผมอีกยี่สิบแปดเพลงด้วยนะครับ
เยอะเกินเยอะเกิน
อ่ะได้ได้ได้
อะไรอ่ะเพลงอะไรดีฮะ
ก็เพลงเพราะชีวิตของฉันคือเธอก็ได้ครับเพิ่งปล่อยลงมาใน
อ่า
stream เองฮะ
อ๋อ
ก็เป็นเพลงที่ใช้ในการบอก love scene กับน้องด้วยเออเป็นจุดเปลี่ยน
อ๋อ เพราะมากอย่าง
ยังไม่ได้ลองเลยเขารู้หมดเลยว่าเราอวยนะคะ
ยัง ครับ
อ่า
ได้เลยไหมฮะอันอันนี้ไม้นี่แหละฮะ
ได้เลยครับ อ่าพร้อมเนาะ
พร้อมครับมาไม่รู้ว่าโชคชะตาหรือเป็นเพราะใคร ที่ทำให้เราได้พบเจอ ช่วงชีวิตที่ได้มีเธอข้างข้างกัน ได้มีเธอในทุกวัน ฉันไม่ขออะไรไปกว่านี้ขอแค่ใจของเรา อยู่ตรงนี้ช่วงเวลาที่งดงาม ทุกเรื่องราวช่างสวยงามให้ใจเราเป็นของกันและกัน เพราะชีวิตของฉันคือเธอ ประมาณนี้ จะแต่งซาวเอาพอ โอ้
ไม่น่ามีเนาะสิ่งที่ไปอีเวนต์น่ะมันทำไมยากยากของจริงพร้อมมากเห็นไหม
เออ
เป็นไงฮะแฟนๆเสียงน้อง
ปลื้มใจอันนี้พรสวรรค์หรือว่าเรียนร้องเพลงหรือยังไงคะ
เออ
ฝึกเป็นการฝึกครับ
เออ
คือพรสวรรค์หรือว่าเสียงตั้งต้นก็ต้องมีในระดับหนึ่งแหละ แต่
เออ
เราจะพูดเสมอว่าทุกอย่างในชีวิตเราที่เราทำได้อะมันคือการฝึกฝน
อ่
มันคือชั่ว
อืม
า
โมงเรียนทั้งหมดดังนั้น
ก็ต้องเสียงดีแต่เกิดมาด้วยแหละส่วนหนึ่ง
ก็มีต้องต้องมีเนื้อเสียง อันนี้ปฏิเสธไม่ได้มันต้องมี physical มันก็เกี่ยวแต่ว่าสิ่งที่เราตั้งใจมันก็มี
เอ อ แหมต้องถ่อมตัวโถ อืม เนาะออกผลมาแล้วนี่ดีเพราะสวยงามขนาดนี้เนาะ
อืม
อ่าต่อไปเป็นพอช
<laughs> สามสี่หลอกหลอกหลอก
ลูกตัวแข็งเลยค่ะจังหวะส่งเรา
อย่าแกล้งน้อง
ไว้โอกาสหน้า
<laughs> อ่ะต่อไปน้องพรฮะ มีคนอยากรู้ฮะทำไม
ยังไงดี
ชื่อตอกตอกของเราถึงเป็นแตงโมปลาแห้งล่ะฮะ
เอาแสดงว่าคนที่ถามเขาไม่ดูเฟื่องนครไง
เออเสิร์ฟเก่งขนาดนั้น
เออ
เออ
ติดปากขนาดนี
เอ้อ
เออปลาแห้งก็ไม่รู้จะ
ไม่ตอบครับไปดูเฟื่องนคร
จะแก้เป็นไงเออ
แล้วคุณจะได้คำตอบ
เข้าใจไหมฮะ เออ
<laughs>
จบสำหรับน้องพอสเหรอ
จบปิ๊ง
จบปิงเนาะเราเห็นเฟื่องนครโชว์
เออ
body เยอะเหมือนกันเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับ ผู้กำกับสั่ง
เป็นการเตรียมตัวยังไงเห็นว่าเข้าฟิตเนสอย่างบ้าคลั่งเหรอฮะ
เข้าฟิตเนสเข้าฟิตเนส เออ
คือไม่มีซีรีส์ก็เข้าอยู่แล้วครับ
อ๋
อ่
แต่พอยิ่งรู้
อ
า
ว่าได้เล่นเฟื่องนครอ่ะ ก็ยิ่งจัดเต็มกว่าเดิมเข้าไปอีก เพราะเรารู้สึกว่า เราอยากจะเป็นเฟื่องนครที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวรูปลักษณ์ตัวหุ่นอะไรเงี้ยก็มีส่วนเหมือนกัน
อือหืออือหือ
แล้วก็จริงออกกำลังกายมาสิบปีแล้ว
โอ้
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ไม่คิดจะหยุดอยู่แล้ว
อ่
แต่ว่าด้วยค
อ่า
า
วามที่พอมีซีรีส์มีอะไรเนี่ยก็เรารู้สึกว่าถ้าถอดมาแล้วมันแบบ stun เลยหรือ
เอ
เออ
มันรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละที่เฟื่องจริงๆอ่ะเราสามารถ
อ
convince ให้คนเข้าใจได้ว่าเนี่ย
เออ
คือเฟื่องโดยที่เราไม่ต้องอธิบายตัวเองเยอะ
เออ
อืมเราต้องการให้คนไม่ได้มาติดกับที่ว่าเอ้ยเหมือนไม่เหมือนอ่ะ มันคือเฟื่องทำอะไรไปเลย
อ่ะ
ไม่ได้มองว่าเป็นจ็อบมาเล่นเป็นเฟื่องเหมือนไม่เหมือนอ่ะมันคือพี่เฟื่องตัวเองแบบนั้นไปเลยเอออยากให้โฟกัสมันไปอยู่ที่ละครมากกว่า
อืม เออ คุ้มไหมกับออกกำลังกายมาแล้วได้ อวดเรือนร่าง
ผมว่ามันน้อยไปนะฮะ
โอ้
อร่อยเลยเลย
นี่เพิ่มฉากด้วย
ฝากถึงผู้กำกับนะคะ
ใช่ฮะ
ว่ามันน้อยเกินนะคะ
เออนะครับ
เวลาหรือว่าจำนวนภาพที่ถอด
น่าจะเป็นมุมแล้วก็แสง angle มากกว่าเขาอะเขาชอบเอาแสงมาใส่ตัวผม
ขอเพิ่มอีก
เออยังไงดี
งี้
อ๋อ
มันจะเห็นน้อยอยู่แล้วเออแสงที่
แล้วเรา
เออ
สวยมันต้องเป็นบนลง
ว่าไง
ใช่เหรอครับ
ล่าง
ฉากที่โชว์เรือนร่างของพี่เขามันต้องเพิ่มได้อีกไหม
ผมว่าหุ่นของพี่เขาดีอยู่แล้วมันก็โอเคแล้วนะผมว่า
อ่ะ
เออ
ใช่ใช่แต่ก็เฟื่องมันเป็น
เห็น
feel good เฟื่องนครเขาเป็น feel good เนาะ
เออ
มากกว่านี้มันจะเป็นสิบแปดบวกนะคะคุณพี่
ก็ มันจะ มันจะเกินกู๊ดไปนิดนึง
เออแต่ก็จะกูดดีอยู่แฟนคลับก็จะชอบเอาไม่
อ่ะ
คนคนดูเหรอกูคนดู
ได้หรอ ไม่ได้หรอ
ความในใจล้วน
มันเกินไปเนาะมันเกินไปเนาะว้าคิดเสียงดังเกิน
เออ
อยากรู้อย่างหนึ่งว่า
ว่า
ๆอืม
ทั้งสองคนมาร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นยังไงบ้างทำงานร่วมกันครั้งแรกของพวกเราสองคน
อืม เออมันต้องเป็นคู
อืม
ก็ใช้คำว่าปรับจูนกันพอสมควรนะฮะ
เปอร์กันอืม
แต่ว่าพอถึงจุดที่เวิร์กช็อปหรือทำการบ้านแม้กระทั่งพวก love scene เองอะไรเงี้ย ก็ทำออกมาได้ส่วนตัวก็พอใจ
ก็คิดว่าโอเคไม่ใช่เฉพาะพี่จ๊อบแต่ว่าทุกคนในกองมี
เอาล่ะ อืม
goal เหมือน goal เดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็ทำงานด้วยกันได้อยู่แล้วไม่ยากครับผม
เวลา love ทรง love scene อะไรมีเขินไหม
เออมัน มันก้าวผ่านไปเลยไหมมาถึงก็ลุยเลย
ไม่เขินต้องบอกอย่างนี้ว่ามิเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบอกว่ามี love scene
อ่า
อ่าเพราะเดี๋ยวกลัวจะไปดีไซน์อะไรกันม
เป็นเซอร์ไพ
อืมมาถึงพุ่ม
า
รส์
กลับเหรอ
ใช่ acting ที่ดีเนี่ยต้องไม่รู้ว่าเกิดอะไร
เอ
อ๋
ขึ้น แต่รู้แค่
อ
อ
โครงเขาก็เลยอ้าวซีนต่อไป love scene นะ แล้วก็เราก็
เอ้า
อันนี้อันนี้พูดถึงพุ่มกับ
อ้าว ใช่
ใช่ใช่
แล้วเราทำยังไงล่ะเราเราแบบรู้ล่วงหน้าแค่ซีนต่อไปแค่นี้
คือบอก แค่นี้เลย แค่เนี้ยมีก็เออ
ฮะ
แล้วไม่ได้บทก่อนเหรอ
อ่ะ จริงๆมันไม่ dialogue love scene มันไม่เยอะอยู่
ได้
เอ
แล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆเขาเขา
มัน mood mood
อ
บอกล่วงล่วงหน้ามาอยู่แล้วว่ามันมีสคริปต์มาให้อยู่แล้วล่วงหน้าว่าวันนี้มีเล่น
อ่า
love scene นะแต่ว่า
ประมาณนี้ประมาณนี้
ตัว love scene ส่วนใหญ่มันจะ improvise มากกว่าเพราะว่าบทมันน้อย
อ๋อ
mood mood mood
อย่างลานจอดรถที่ผ่านมานี้ก็ improvise ไหม
แต่บางฉากมันก็ไม่น้อยนะบางฉากมันมียกมีอุ้มมีอะไรอยู่นะ
อิมแบบใด ก็
มันจริงๆมันไม่ยากอะมันมันไม่ยาก
คือคือมีอาจจะค่อนข้างปรับ dialogue หน้าเซตอะบ่อย
อืม
อ่า
จะเพิ่มหรือลดนี่คือประจำ
อ่า
อ่าคือถ้าเห็นหน้าพี่เฟิงอึ้งๆแบบเงี้ย คือมันคือมันเพิ่ม
มาละมาละเออโอเค
คือน้องเพิ่มบท
เพิ่งมา
ใช่ แต่ว่าชอบนะ เพราะว่าข้อความใหม่ๆเข้ามาในหัวปุ๊บเรา emotion เราเปลี่ยนเลย
นะฮะ
เออ
เราเร็ว หรือถ้าตัดให้น้อยลงแล้วเพิ่มมาเป็นแบบการขยับร่างกาย movement เนี้ยมันก็จะรู้ว่าแบบโอเคกับ blocking นี้เราใส่ประมาณไหนอะไร มันจะแบบค่อนข้างค่อนข้างสดใหม่
เออ
เอ
ใช่
เออแล้วก็ทุ่มเทกันมาใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยกว่าจะถึง
อ
อี พี สุดท้ายแล้วเนี่ย
ประมาณปลายธันวา
ธันวา
อื
ครับแล้วก็
ธันวา
มสามเดือน
เลย เนาะ
ใช่ประมาณสาม
สามสี่เดือน
สามสี่เดือนเนาะจะมี
แต่ถือว่าโอเคเพราะจังหวะช่วงนั้นคือแบบบรรยากาศอะไรทุกอย่างมันมันดีครับ ตอนถ่าย outdoor ตอนอะไรก็จะเป็นลมเย็นช่วงธันวา
อ่าใช่ใช่ใช่มันได้นะมันได้
แล้ว mood อ่ะมัน feel good เนาะเออมันก็แบบ
ไม่เหมือนวันนี้เนาะ
ถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเปิดกล้องสงกรานต์เนี่ย ก็ถ่ายถ่ายอยู่ก็อย่างเงี้ย
หย่อมน่าจะอมน่าจะอำอยู่
ใช่ใช่ใช่น่าจะแบบเนาะ
เออ
หลายๆอย่างก็ลงตัวในรูปแบบที่มันควรจะเป็นแล้วครับ
เออ เออน้องพร้อมมีอะไรอยากจะบอกทีมงานที่ทำมาด้วยกันแม้ตั้งแต่
เออ
อืม
ต้น
ก็ขอบคุณครับ เพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจทำงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับพี่ผู้ช่วยหนึ่งพี่ตากล้องหรือว่า
เออ
ทีมตัดต่อก็เหนื่อยมากๆ แล้วก็ทีมใส่สกอร์เพราะมันตัดไป on ไปหลายๆ ครั้งก็ทำงานชนอะไรอย่างเงี้ยก็สู้ๆเข้าใจความเหนื่อยทุกคนเป็นกำลังใจให้แม้แต่พี่คนเขียนบททุกคนเหนื่อยหมดเลย
คิวเบียด อันดับแรกต้องขอบคุณพี่โอพี่เฟิร์สก่อนที่เลือกทางจอบแล้วก็พอชมาเป็นเฟื่องนครแล้วกรมท่าเนาะเพราะว่าก็เป็นการให้โอกาสที่ถ้าไม่ได้ให้โอกาสนั้นเราก็คงไม่นั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนั่นก็เป็นเหตุผลที่เราทำการบ้านหนักมากอ่านนิยายจบก่อน
ฮะ
สองสาม รอบที่จะก่อนจะเริ่มบทจริงแล้วก็รอบทจริงปล่อยเพราะบทก็มาแบบ real time เราก็รอปล่อยแบบปล่อยปุ๊บเราก็อ่านเลยอ่านเลยทำการบ้านตลอดอยากให้เรากลายเป็นเฟื่องไปเลยเข้าในกองปุ๊บก็คือเฟื่องนครเลย
เออ
ถึงตรงนี้ก็พอใจกับทั้งหมดที่ออกมาครับเนาะ
อ่าเก่งกันมากโอเค
ครับ
ขอขออีกคำถามหนึ่ง
อ่า
ในซีรีส์อะมันจะมีซีนในเรื่องของที่โดนโซเชียลคอมเมนต์ในสิ่งไม่ดีข้อความไม่ดีในโซเชียลเราอยากรู้ในชีวิตจริงของทั้งสองคนก้าวข้ามอะไรพวกนั้นยังไง
อ่า จัดการยังไงเออโดนบ้างไหมเนี่ย
ครับ บ่อยครับบ่อย
มันต้องมีอยู่แล้วแหละ
ก็มีอยู่แล้วจริงทุก
เออ
มากน้อย
คนต้องเจอเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
เออ
ครับแต่ส่วนตัวของเราจะมีความสามารถในการเปลี่ยนเรื่องพวกนั้นนะให้กลายเป็นพลังที่เราจะไปทำอย่างอื่นต่อ
อืม
มันคือเฟื่องนครนั่นแหละ
อืม
แม้กระทั่งพวกเพลงมีคนเคยบอกว่าเนี่ยเล่นกีตาร์อย่างเดียวก็พอไม่ต้องร้องเพลงก็ได้
อื
แบบบอกต่อหน้าก็มีบางคนคอมเมนต์ว่าเออร้องไม่เพราะอะไรคือเราจะไปบังคับเขาให้เขาไม่มาพูดกับเรามันก็ยากอ่ะ
ม
อืม
มันก็ปากเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรารับมาแล้วเราเปลี่ยนให้มันเป็นพลังงานของเราได้อะ
อืม
อืม
เท่ากับเราได้เปรียบ
อ่า
ว่าไม่ว่าใครจะพ่นอะไรมามันไม่เกี่ยว
เออ
เลนส์ที่เรามองมันก็จะเป็นสีนี้เสมอ
อ๋อ
เออ
ใช่
ผม
เออ
ของพอส
ใช้ความเข้าใจดีกว่า ส่วนใหญ่คนที่เม้นอย่างนั้นส่วนใหญ่ก็เด็กอ่ะ ซึ่งเราก็เคยผ่านวัยพวกนั้นมาแล้ว เราก็รู้ว่ามันจะอาจจะผ่านกระบวนการอะไรคิดที่ไม่ซับซ้อนมันง่าย มันไม่ได้นึกถึงใจคนอื่นขนาดนั้นเราก็อาจจะไม่เก็บมาใส่ใจ
อืม
เข้าใจความเป็นสังคม ถามว่าเห็นด้วยไหมในการสนับสนุนให้น้องๆมาพิมพ์อะไรที่มันเป็น hate speech ไหมก็คงไม่ แต่ว่าคงไม่เก็บเอามาคิดมากอืม
อ่า
อืม
ก็คือคอมเมนต์ได้แหละแต่ว่ามีสติในการคอมเมนต์กันด้วยนะครับเพราะว่าคนที่อ่านเนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับใช่นะฮะ
ฮะ เออ
จริงคนคอมเมนต์บางทีอ่ะพิมพ์ไปแล้วก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองพิมพ์อะไร
ใช่
อ่า
เออ
แต่ว่าคนที่อ่านอ่ะเขา
ไม่ลืมอ่ะ
มันไม่ลืมนะคุณ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออท้ายก่อนจะจากกัน
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ฝากฝาก
จ็อบ
<laughs> แม่
ดี
พอ
จอบกับพอช
อยากจะบอกอะไรแฟนๆที่ติดตามพวกเราซีรีส์ของเราฮะ
อ่า
ก็ขอบคุณมากๆครับเข้าใจเลยว่าทั้งดูไปแล้วก็มาปั่นเทรนไปแล้วก็มาตามมาเจอที่งานคือทุกอย่างมันใช้แรงพลังเวลาพลังใจก็เห็นแล้วก็
เออ เออ
อ่านคอมเมนต์พยายามไปกดหัวใจให้ให้เขารับรู้ว่าเออเราเห็นเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถส่งกลับไปได้เราก็จะส่งกลับไปครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ดีแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรา support พวกเรามาตั้งแต่ day zero เลยไม่ใช่ day one ด้วย
ใช่
ขอบคุณมากๆนะครับผม
เลิศเขาเป็นเพื่อนนครจริงๆ
นะฮะ
กินเข้าไปแล้วเฟื่องนครกินเข้าไป
กลืนเข้าไปแล้ว
มันคัดแล้วนะมัน
แล้ว
กลืนกลืน
จบปิดกล้องไปแล้วเนี่ย ปิดยังกล้อง
ความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเป็นนักแสดงเนี่ยคือไม่มีตัวละครไหนจากตัวเราไป
เออ
เอ
ได้
เออ
อ
มันจะอยู่ในนี้ตลอด
เออ
ใช่ใช่
กรมท่าบ้างฮะ
ขอบคุณทุกคนแฟนๆทุกคนที่ support มาตลอดนะครับเฟื่องนครใกล้จะมาถึง final อี พี สุดท้ายแล้ว ขอบคุณที่เดินทางด้วยกันมา รู้ว่าทุกคนเหนื่อยแล้วก็ทุกคนก็อยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปให้ไกลที่สุด แล้วก็รับรู้ได้ถึงความพยายามของทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
เย่
ครับ
อันนี้ก็เป็นกรมท่าจริง
ในฐานะพิธีกรก็ขอชื่นชมการทำงานทั้งคนเบื้องหน้าและคนเบื้องหลัง
เออ
ช่องเราอ่ะจะขอบคุณตลอด คนเบื้องหลังอ่ะเขาเหนื่อยมาก เหนื่อยที่สุดในการทำงาน
อืม
นักแสดงเหนื่อยแค่ไหนอ่ะทีมงานเบื้องหลังเหนื่อยกว่านั้น เพราะเขาต้องมาก่อนแล้วกลับทีหลัง
ใช่
แล้วนักแสดงจบแล้วทีมตัดต่อก็ยังต้องทำต่อไป
โพส
อืม budget ก็ไม่เท่ากันเนาะ
อีกอะไรอย่างงี้ ใช่ ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ตั้งใจ แล้วก็คนเบื้องหน้าที่ตั้งใจทำซีรีส์ดีๆแบบนี้ออกมา
ครับ
นี
นะคะ
่
ซึ่งขอบคุณอย่างเดียวก็หวังว่าในอนาคตถ้าเกิดมีการสนับสนุนในวงการฟิล์มมากขึ้น
ยังไงดี
ก็อยากจะให้ support ให้พี่ๆเบื้องหลังมี
เออ เอ้ย
ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่
ถูกต้อง
จริง
ดีขึ้นมีอะไรอะ
ๆจริงสวัสดิการ
ใช่ใช่
สวัสดิการที่ดี
สวัสดิการใช่
ใช
การดูแลชีวิต
ครั่บผมสวัสดิการที่ดีขึ้น
ครับใช่ครับใช่
จริง คือคนดูซีรีส์อะเขาไม่เห็นหรอกเข้าใจปะเขาเห็นแต่ข้างหน้า
จริง
ยังไง รู้ว่านักแสดงเหนื่อย แต่เขาคิดไม่ถึงหรอกว่าทีมงานข้างหลังอะมันแค่ไหน
ดีครับอ่ะแล้วในฐานะแฟนคลับอะครับ
เออเป็นยังไงทำไมทำไมต้องสองคนนี้ฮะ
หน้าเปลี่ยนเลยหน้าเปลี่ยนแบบซึ
อ้าวเหรอดูออกเลยเหรอสวิตช์เหรอ
ดูออกเลย สวิชเลยอ่ะ
มาก็ขอบคุณในฐานะแฟนคลับนะคะ ก็อยากขอบคุณทางจอพังพอที่
ครับ
ทำตัวละครเฟื่องนครและกรมธาตุออกมาได้ดีมากขนาดนี้ คือเรื่องนี้ยอมรับว่าเราไม่ได้อ่านนิยายหรอก เราก็เลยไม่ได้มีภาพในหัว
อืม
ไม่ได้มีการคาดหวังว่าต้องออกมาเป็นแบบไหน แต่พอเราได้ดูซีรีส์เรารู้สึกว่า เออ เนี่ยคือเฟื่องนคร เนี่ยคือกรมธาตุดีที่สุดเท่าที่ทั้งสองคนสามารถทำมันออกมาได้แล้ว ก็อยากจะขอบคุณ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอ่ะใจดีกับทั้งสองคนมากๆให้
อืม
มีชีวิตในวงการบันเทิงยาวนาน แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารัก
อืม
support กันต่อไปแบบนี้ตลอดตลอดไปเลย
อ่า
เออ
อืม
เพราะว่าเราไม่อยากให้ ความพยายามทั้งหมดที่เขาทำมาสูญเปล่านะทุกคน ก็อย่าลืมติดตามจนถึง อี พี สุดท้าย แล้วก็ติดตามผลงานต่อๆไปของเขาทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พูดดีเนาะให้รางวัล
โอ้ยมาซึ้งอ่ะมาเลยซึ้งอ่ะ
ไม่หรอกผมว่าอันนั้นก็ไม่ได้อะไร
ขอพูด ของท้ายอืม
ขนาดนั้น
ขนาดนั้น
เออ
มันก็ถูกต้อง
ตัดใช้
อ่
แล้วสิ่งที่ทำไปมันก็เป็น
ตัดใช้
า
ก็นิดนึงก็นิด
ประเด็น
อ่า
นึง
เป็นตัว topic ที่สังคมตอนนี้
ต้องยอม
ใช่
กำลังแบบ raise อยู่เพราะว่า
ใช่
commu ของ แอล จี บี ที ก็กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วแหละบางคนก็อาจจะศึกษาหรือตามโลกไม่ทันอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมีพอมันมีการเรียกร้องเราก็ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ
เออแต่เราเข้าใจนะมันอ่อนไหว
อืม
เรารู้สึกว่าการที่ออกมาหรือว่าการที่ออกมาพูดอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องนี้แต่ว่ามันทำให้คนที่ตามเราหรือว่าเด็กๆที่ดูได้เห็นว่าการทำผิดหรือการที่พยายามเข้าใจคนอื่นไม่ใช่เรื่องแย่ทุกคนพร้อมที่จะเข้าใจเราเหมือนกันถ้าเราพยายามเข้าใจคนอื่น
อือหือ เออ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ อ
นะก็ต้องขอขอบคุ
อ่า
่า
ณ Star Hunter นะฮะค่ายที่ทำซีรีส์เรื่องนี้ จริงๆเราเนี่ย ไม่รู้จักกัน
อืม
ได้รู้จักกันเพราะเฟื่องนคร
อ่าครับ
CityofStarsTheSeries แล้วก็มีโอกาสได้มาเจอนักแสดงสองคนวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้รับการให้เกียรติจากนักแสดงจากทีมประสานงานก็ต้องเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับช่องทำ
ครับ
Reaction ช่องเล็กๆของเราที่เป็นแฟนคลับดูซีรีส์แล้วกรี๊ดกร๊าดกันก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกัน เป็นเรื่องที่เป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีมากของพี่ที่ทำช่อง Reaction
อืม
ยินดีเหมือนกันครับยินดีมากๆเลยครับผมนะฮะ
นะฮะแล้วเราจะกลับมาใหม่แล้วกันกับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นักแสดงน่ารักแบบนี้แล้วก็คนอื่นที่รอตัดต่ออยู่ก็ต้องรอไปก่อนนะฮะเพราะฉันจะลงสองคนนี้ก่อนนะฮะ
ครับ
กับติ่งติงติงนะฮะใครยังไม่ subscribe ฝาก subscribe กันหนึ่งติดตามทุกแพลตฟอร์มตามกันไว้นะฮะไปตาม Star Hunter ไปตาม ไอ จี ไอ TikTok อะไรนะปลาแห้งอะไรนะแตงโมปลาแห้ง
แตงโมปลาแห้งครับ jobkrisz ครับ
อ่า
นะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณ
อ่าขอบคุณครับต้องลงต้องลง
ต้องลงละต้องลงละ
จอบกับน้องพอดนะฮะเราจะกลับ
ยินดีครับยินดีมากๆครับ
เราจะได้เจอกันอีกในสักครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับ
วันนี้ขอบคุณที่คนดูที่ดูถึงตรงนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบ
บาย
บาย
าย